สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องน้องคำพูเชียงตุงนะคะ วันนี้น้องคำพูเออจะพาทุกคนมา กินของกินตามฤดูกาลนะคะ ก็คือเดี๋ยวเพื่อนน้องคำพูจะเอาลงมานะคะ จะเป็นอะไรนั้นต้องรอดูกันค่ะ ต้องกินกับผักนะคะ ตอนนี้น้องคำพูเออจะไปเอาผักที่สวนในนานะคะ แดดร้อนพอดีเลย <laughs> ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ ก็คือมันเป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ ช่วงนี้คือหนาวเริ่มหนาวมากๆไปแล้วนะคะ ก็ตอนเช้าจะมีหมอกเยอะๆทุกวันนะคะ ตอนกลางวันก็จะมีแดด แบบนี้เลยนะคะ แดดดี เดี๋ยวไปเจอกันที่นาเลยนะคะ ว่าจะไปเอาผักอะไรบ้าง แล้วจะมีผักอะไรบ้าง เออผักเสียบ เออผักที่น้องครูปลูกทุกๆอย่างก็คือโตแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องครูไป พาไปทัวร์เลยนะคะ ว่าในนาน้องครูปลูกอะไรบ้าง ปลูกเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูค่ะว่าของคนอื่นก็เออผักนี่คืองอกงาม เต็ม เต็มทุ่งนาแบบธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ก็คือ เออเราจะเน้นแบบปลูกเน้นธรรมชาตินะคะ ปลูกแบบธรรมชาติเลยนะคะ ก็คือเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ว่าจะงอกงามขนาดไหนนะคะ ผักที่ปลูกไว้นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ในนาเลยนะคะ ถึงในนาแล้วนะคะ อันนี้ก็คือต้นถั่วเหลืองนะคะ ที่ปลูกไว้ ออกหมดแล้วนะคะ โตต้นโตหมดแล้ว อันนี้ก็คือ ต้น กระเทียมนะคะ แล้วก็ผักกาดหวานด้วย แถวๆนี้จะเป็นสวนผักหมดเลยนะคะ ก็หลายเจ้ามากๆเลยนะคะ อากาศดีมากนะคะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ อากาศก็จะดี มากๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องครูไปเก็บผัก ที่ผักดันเตาก่อนนะคะ ที่ ตรงนู้นตรงที่มีติด ริมแม่น้ำนะคะ อันนี้คือกระเทียมแล้วก็ถั่วเหลืองเองนะคะ ในที่นี่ปลูกก็คือ หว่านผักกาดไปด้วยนิดนึงนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีผักอะไรให้เก็บไปบ้างนะคะ นอกจากผักกาด อันนี้คือคือคือของคนอื่นนะคะ โอ้ผักกาดกำลังสวยเลยนะคะ ดู อันนี้ผักกาดยอดนะคะ ทางเชียงตุงเรียกผักกาดยอด ภาษาเขินนะคะ โอ้สวยมาก โอ้ต้นมันสวยมากๆเลยเขียว เขียวมาก นี่นะคะนี่คือโทรันเตานะคะที่ ปลูกไว้วันนั้นนะคะปีนี้คือไม่ค่อยดีนะคะเพราะว่าฝนตกเยอะมากนะคะ ตกเยอะมากๆเลยค่ะฝนก็เลย ไม่ค่อยดีนะคะ ตอนนี้คือจะมา หยิกเอายอดโทรันเตานะคะ อันนี้คือแม่น้ำนะคะ ก็ขางพายแล้วนะคะไม่มีใครเอาน้ำใส่สวนก็ ไม่ทำพายนะคะ ตรงนี้จะเป็นป่าไม้ ป่าไม้ของน้องคำพูเลยนะคะนี่ นี่นะคะก็ได้ผัก เอ่อผักชีนิดนึงแล้วก็ผักยอดถั่วลันเตานิดนึงนะคะแล้วก็จะไปเก็บเอ่อผักอีกที่หนึ่งนะคะเพราะว่าผักกาดที่นี่ไม่มีเลยนะคะนี่ อันนี้ถั่วลันเตาเพิ่งปลูกใหม่นะคะเพราะ มันเน่าฝน อันนี้ก็เหลือที่มันยัง ไม่ตายจากฝนตกหนักเยอะหลายวันเอ่อ ติดติดกันนะคะ เอ่อกี่วันที่ผ่านมานะประมาณสิบวันที่ผ่านมานะคะที่ฝนตกหนัก วิวก็สวยมากๆชอบวิวตรงนี้มากเลยค่ะเพราะมันมีต้นถั่วเหลืองเต็มไปหมดแล้วก็วิวสวยมากๆเลยนะคะ นี่ ถั่วเหลืองพวกนี้จะปลูกแบบธรรมชาติกันทุกเจ้าเลยนะคะไม่ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะคะแต่ก็งอกงาม สวยนะคะ ต้นมันสวยมาก บอกได้คำเดียวว่าต้นมันสวยมาก โอ้โห ดูค่ะทุกคนหญ้าก็เต็มเลยนะคะ หญ้าก็ มีเยอะ ถั่วเหลืองก็ออกนะคะแย่งกันโตเติบโตนะคะ โอ้ สวยมากต้องเก็บภาพไว้ สักภาพสองภาพนะคะเพราะ วิวมันสวยนี่นะคะโซนอีกที่ที่น้องครูว่าก็คือมีแต่ผักกาดเต็มเลยนะคะเพราะว่า ถั่วลันเตาตายฝนหมดนะคะแล้วก็เอาถั่วเหลืองมาปลูกอีกนะคะตอนนี้ก็จะเก็บผักก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยกลับบ้านกันนะคะผักอันพวกนี้ก็คือจะปลูกแบบธรรมชาตินะคะก็ใส่ปุ๋ยตอนต้นมันเล็กๆนิดเดียวนะคะแล้วก็เออ แล้วก็ปล่อยให้มันโตธรรมชาติแบบนี้เลยนะคะไม่ใส่อะไร อีกเลยนะคะนี่นะคะก็ มันก็จะไม่ค่อยสวยแบบเขาลดเอ่อ กุนเยอะๆนะคะอันนี้ก็คือ แบบใส่ปุ๋ยนิดเดียวนะคะ ตอนนี้ก็ได้ผักเต็มตะกร้าแล้วนะคะ ก็มีผักชีแล้วผักกาดขาว ต้นแบบนี้นะคะ ก็จะเอาไปกินกับผลไม้อย่างหนึ่งนะคะ ที่มีตามฤดูกาลนะคะ ก็คือมันเออช่วงหน้าหนาวแบบนี้ก็คือมันมีผลไม้ที่เออกินแบบธรรมชาติก็มีนะคะ ก็คือมันแบบว่ามันไม่มีแต่ของหวานแบบข้าวจีงาแล้วก็ข้าวหลามข้าวเคียบ แล้วก็มันก็มีผลไม้ตามฤดูกาลด้วยนะคะ ช่วงหน้าหนาวแบบนี้ก็คือรอดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นผลไม้อะไรนะคะ เดี๋ยวน้องครูพาไปแซ่บๆกับเพื่อนๆนะคะว่าเออเดี๋ยวน้องครูกลับบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาผักไปล้างรอเพื่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนจะเอาผลไม้ที่น้องครูว่ามานะคะ ก็คือว่าน้องครูไม่มีต้นมันนะคะ ก็จะเอาจากว่านเพื่อนมานะคะ เดี๋ยวกลับก่อนร้อนร้อนมากเลยเกิดเมืองไทยนี่วะนี่วะอิน
ถ่ายกันนี่มาถ่ายต้อยเนอะเข้าใจ
ไม่เข้าใจ
เข้าใจเย้มาถ่าย
ตอนนี้คือกำลังทำส้มตำกินนะคะ
ถ่ายกันไหนบ้างนะเนี่ย
อันนี้คือใส่พริกขั่วพริกขั่วเตาเอาหางไผ่เฉยๆ ไม่ได้คั่ว นี่นะคะมะละกอเพื่อนเอามา
โอ้กำเจียมไหมล่ะ
ทำยังไงลืมแล้วเนี่ย
อันนี้ก็กี่อ่ะเอามากี่ไอ้ก็มัวไอ้ก็แค่แต่แค่ดูเขิงมัน
ให้กินหึงแต่แสประมาณสองเดือนสองเดือนปลายออกอะ
แต่เหมือนต้องมาแค่นี้กินเนี่ยทางอ่ะ
เออไปให้เธอหอมล้นเข้าทางกำหนึ่ง น่าจะเป็นช่วงกลางกว่า โอ้สามสี่เดือนเปิดจ้ะ
อ่าตายโอ้พวกผมมีกูกินอะไรหรอ
แต่
มาซื้อในตามมาเอาอัน
ทำมีกูกินของบ้านนะ
เอาไปใส่ซะเนี่ยนี่แกกะมันมีของสักแฮะ
น่าจะประมาณนี้แหละ
อืมแต่
อันนี้นะคะ นี่คือมักรอดนะคะ นี่คือแบบมันเป็นช่วงนี้เองนะคะ ที่จะมีลูกเล็กๆแบบนี้แล้วกิน อันอ่อนมันอร่อยนะคะ ถ้าถ้าประมาณอีกเดือนก็สุกเนาะ
อ่าลงไม่สุกได้ทางสองเฮิรนกันเลย
สุกนะ ประมาณสองเดือน
สองเดินเดินไปทางเดินไปง่ะ
อ๋อ ประมาณอีกเดือนกว่านะคะ ก็จะสุกแล้ว <laughs> กินแบบอันนั้นนะ อันส้นกับหวานนะ กินแบบเอาซุนซุนที่เกลือทุเนาเนี่ย อันนี้จะกินกับผัก น้ำเอ่อน้ำจิ้มมันยังไม่ทำ น้ำพริกมัน อันนี้จะเป็นน้ำพริกอีกแบบหนึ่ง
มันบ่ห้องใส่เนาะ
หมูจักสีนะ
ถั่วเน่ามีแน่
มันเอาไว้นี่ ตอนนี้คือกำลังทำน้ำพริก หมักหลอดนะคะ
แท้ๆเนอะ
เออ บอแล้วแค่ตักอะ <laughs> บอแล้วขิงกับเพียละอันพริกกับเพียก่อ
เอาไอ้เสียไปสามจอแล้วโห อืมครับบ้อง กินอยู่อ่ะ
กิน
ขับตั้มเรียบร้อยนะแต่ว่ามันซ้ำปอจะตั้ม
ตำไม่รู้ใส่แกงไงอะ
ตั้ม มีมาตั้มมาด้วย
เลื่อนนี่อ่ะก๊อกขนาด
หันมาอยู่วะเนี่ย อ่ะอ่ะ
<laughs>
ไม่แค่นี้
อันนี้คือพริกเกลือหมักหลอดนะคะ
อ้ายมึงไอ้ว่าออกอีมึงเหรอ
น้ำพริกอันนี้คือส้มตำ
ไอ้คิงไม่ตายให้ใส่ให้ก้อนน้องอ่ะ
มันคือ
เดี๋ยวเชิญเนาะ
เจ้ากาผมมาขายฮะตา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 อยู่
อีสานข้างหนังทนเอาอะ
นี่
นี่นะคะกินแบบนี้ค่ะอันนี้คือมะหลอด หมักหลอดนะครับเออภาษาไทยเป็นห้องหวานสั้นเนี่ยหมักหลอดเนี่ย
อ่าใส่ทำยัง ผักได้เหรอ ผักหงดอเราใส่มันกี่อ่ะ
ฮะอันจอมแม่ซ้ายจะหนีห้องหลอดอยู่แต่จอมภาคกลางนี่มันหัวห้องหมาไอ้สัง
ห้องอ่ะมีสังไข่หง หรือสังมัน
ใจโจรแล้วของเงินมึงรอได้ มันของเว้ย
เออเอาปอกไว้แล้ว
อร่อย
มาเป็นตู้หรอ
พริกเกลือมันจะ มันมันอะไร
เจ้าต้องเฮิรนหรือว่าโจรแล้วของเฮิรนมึงรอได้
เขาไม่เกินอ่ะ
อืม
เคยพาเลยจ้ะ
อืมผ่านเลยป่ะ
จะเจอสังเกตอย่างน้องมาก็ใช่ น้องมา โอ้ยโจ้มาติเหลือนะ
รสชาติมันก็จะออกเปรี้ยวนิดๆนะคะ
กอกของมีอันนี้กอกร้องนะ
เป็นให้วะเนี่ยเคยมาตัวกำมอง
ใช่
เขาสวย
นี่ก็คือส้มตำ
นี่กินเลยมันไง น้อง
อร่อย แต่ว่าไม่ได้กินของแบบนี้มานานมากแล้วนะคะ ส่วนหมักหลอดอันนี้ก็คือได้กินปีละครั้งเองนะคะก็อร่อย นานๆกินทีนะคะ
gì
เมื่อกี้ไปซื้อของมานะคะก็คือเป็นของจีนนะคะลองกินดูเพราะไม่ได้กินนานแล้วตั้งแต่สมัยเด็กแล้ว <laughs> ตั้งแต่สมัยเข้าโรงเรียนแล้วนะคะ
อันนี้มันจิตกันเนี่ย
อืม อร่อยมาก
ไอ้ชาจิตกันเนี่ย
อ่ะกินกินเลยมาจ้า
เหลือแค่สองคนเอง
ชาจิตอี
ก็เป็นแบบนี้นะคะ
อันนี้มันไอ้ชาจิตอีเลย
ฮะอันนี้คือ
มันชา
ของพม่า
จิต
อิตาลีข้าวซอยเลย
<laughs> ใช่ข้างนอกมันดูอร่อยมากเลย เดี๋ยวซื้อมากิน <laughs>
อิตาลีข้าวซอยหน่อยเพราะว่าแต่ว่าอ่าตา อิตาลีอิตาลี
แบบมันตั้งจือมันดูให้ทางอินไง
อืมนั่นแหละ
ขมันจิมดัง
มีคนไปกำสุกไปเอาอะนะ
อืม
อ่าตายเหรอเนยเหรอของมึงมีมึงกิน แค่เป็นเถอะ
เป็นเส้นแบบนี้ข้างนอกมัน ข้างนอกมันแบบนี้
ฟังกันนะ
ข้างในเป็นแบบนี้สองบาทอ่ะ
อันนี้ช่วงปากอ่ะ
อืม มันนันปังอะเนี่ยเหมือนสมัยเขาเขาตอนหอหาซิมเนี่ย
อืมฟังอยู่สิ
ปังนะ
ฟังอยู่
ลืมอ่ะ ก็อร่อยอยู่นะ ตอนนี้ก็คือตอนเย็นนะคะ ก็ทำข้าวซอยน้อยต่อนะคะ ก็ใส่แบบนี้แบบสองชั้นนะคะปรุงเครื่องค่ะ แล้วก็ใส่ผักนะคะ ตอนกลางวันก็กินส้มนะคะ ตอนกลางคืนก็ ตอนเย็นนะคะ ตอนนี้ก็ทำข้าวซอยน้อยกินนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงพักผ่อนนะคะ ก็ ทำของกินค่ะ ใส่ผักเยอะๆ ตอนนี้ก็คือค่ำแล้วนะคะ เพื่อนๆน้องกระโปกกลับไปบ้านหมดแล้ว มืดแล้วค่ะ ก็ใกล้จะมืดแล้ว นี่นะคะ นี่คือแผ่นขาวใส่ผักนะคะ อันนี้คือน้องข้าวโพดใส่โทริซงนะคะ มันก็เลยลายๆแบบนี้ อันนี้คือใส่ผักซีกับผักกุ้ยช่ายนะคะ นี่คือข้าวฟอง เครื่องปรุง ตอนนี้คือน้องข้าวโพดอยู่คนเดียวนะคะ เพราะยังไม่มีใครมากินเลย
มองไหมไหนสิเหมือนนะ
อืมสวัสดีวัน
ขายมาหน่อยนี่ถ้าซอยเรารู้
ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ ก็ นี่ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงพักผ่อนนะคะ เพราะไม่ค่อยมีงานค่ะ ก็เลยทำแต่ของกินนะคะ ข้าวน้อยค่ะ ตอนกลางวันกินส้มตำนะคะ กับเพื่อนๆ อืมอร่อยมาก กินกับพ่อเนี่ยค่ะ วันนี้ไม่มีคนนอกบ้านมากินด้วยนะมืดแล้ว สำหรับวันนี้นะคะบัวก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อืม
แม่กับพี่ชายเพิ่งมากินนะคะนึ่งข้าวซอยใกล้จะเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ก็
หมูอ๋อ หมูชีหมูอันหลามหมู